สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกัน ห่างหายไป สามสี่ วันนะคะพี่น้อง ก็พี่น้องก็สอบถามมาว่าอาจารย์เป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าหายไปทำไมไม่ออกคลิปออกอะไรคิดถึงว่างั้น ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันตลอดเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะไม่ได้เข้ามาเพราะว่า เลขก็ บางบางอันก็ให้ครบไปหมดแล้วเนาะก็พี่น้องก็เชื่อใจเถอะว่าอันเนี้ยชัวร์ละไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็ ติดธุระด่วนมากมายเหลือเกินธุระเยอะมากเนาะต้องขออภัยนะอยากจะเข้ามาอยากจะมาคุยเหมือนกันพี่น้องถามเรื่องน้ำหอมบางท่านโทรไปบอกว่าจะเข้า วี ไอ พี โทรเท่าไหร่ก็ไม่มีคนรับ แล้วก็ จะถามเรื่องน้ำหอมจะถามเรื่องกะปิเรื่องกาแฟว่างั้นไม่มีคนตอบเลยเอาต้องขออภัยถ้าโทรไปอีกเบอร์หนึ่งนะมันจะไม่ค่อยมันมันไม่ดัง มันจะดังเบาๆเหมือนมันตัดอ่ะพี่น้องพี่น้องโทรเบอร์นี้นะศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สองนะคะพี่น้องอ่าแล้วก็ถ้าไม่ติดจริงๆก็โทรเบอร์นี้อาจารย์ก็จะใช้แล้วก็แอดมินก็จะมีใช้รวมกันอยู่เนี่ยแต่ที่นี่ว่าอ่าเครื่องนี้จะดังดีมากอืมเนาะโทรมาแล้วโชคดีก็จะได้คุยกับอาจารย์ด้วยนะอ่ะแคปได้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนาะอ่าแล้วโทรศัพท์เนี่ยไม่ถึงสิบนาทีอ่ะมันจะตัด ไม่รู้มันไปตั้งอัตโนมัติอะไรไม่ทราบเหมือนกันพี่น้องก็สงสัยเรื่องน้ำหอมนะน้ำหอมพี่น้อง เอ่อ ถ้าจะ ถ้าเป็นท่านชายจะต้องบอกอาจารย์ว่ากลิ่นสปอร์ตนะสปอร์ตนี่จะเป็นกลิ่นอ่าแบบ เข้มๆของผู้ชายโดยเฉพาะถ้าผู้หญิงก็จะนุ่มนวลนะหอมหอมติดสองวันแน่ๆหอมมากกว่าเอ่ออ่า ที่เขายี่ห้อเขาหลายๆพันนั่นแหละ อาจจะไปว่าของเขาไม่ดีไม่ได้ของเขาก็แปดชั่วโมงมันเต็มที่แล้วของเราใช้สองวันเลยสองวันยังติดอยู่อ่ะ พี่น้องถ้าชอบอ่ากลิ่นไหนก็บอกมาเนี่ยอาจารย์ใช้อันนี้อยู่ กลิ่นนี้นะพี่น้องขยายกันโชว์นานไม่ได้ อ่ะอาจารย์ก็จะวางไว้ตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็อ่าพี่น้องก็กลิ่นคุณทอมคุณดี คุณดิคุณชาคุณเวอร์คุณลานั่นแหละ อืมคุณลาคุณคอสคุณดีคุณออนั่นแหละอ่าหลายๆกลิ่นแล้วหอมจริงๆ อ่าจากฝรั่งเศสนะอ่าถ้าไม่ดีไม่ไม่การันตีแล้วตอนนี้มีโปร ลดให้พี่น้องธรรมดาราคามันจะอ่าอย่างอย่างเนี้ยห้าร้อย ห้าร้อยอ่า เอ็ม แอล เนี่ย ก็จะจะอยู่ที่อ่าเนี่ย เป็นขวดใหญ่เลยพี่น้องเนี่ยขวดใหญ่ แต่ว่า ถูกลดราคาให้ให้ทดลองได้ใช้เนาะได้ใช้พี่น้องก็ อ่าทักกันเข้ามาจะเอากลิ่นอะไรเนาะเป็นของฝากอะไรลองดูบางคนสั่งเมื่อวานก็สั่งบางรายสั่งไปสามกลิ่น บางรายสั่งไปสี่ขวดฝากเป็นของฝากคือเขาทดลองหนึ่งเท่านั้นเองบางท่านทดลองหนึ่งขวดพอมาถึงพอทดลองแล้วสั่งสี่เลย <laughs> สั่งสี่สั่งสามอ่ะก็ก็อ่าบางบางของบางท่านที่สั่งเยอะๆอ่ะกลิ่นมันขาดเป็นบางบางกลิ่นนะแล้วอาจารย์ก็เลยรอเลยทำให้ล่าช้าต้องขออภัยด้วยนะอ่าเอาไปทีเดียวจะได้ไม่ต้องส่งตามกันสองรอบถ้าส่งเพราะว่าอาจารย์เนี่ยกำไรนิดเดียวใช่ไหมถ้าถ้าบอกอีกอันนึงมันมันไม่ครบเงี้ยเราให้อาจารย์ส่งไปรอบนึงแล้วตามไปอีกรอบนึงเนี่ยเสียค่าส่งอีก คืออันนั้นน่ะ ก็จะบั่นทอนอ่ากำไรของอาจารย์ที่ได้เนี่ยน้อยนิดลงไปเออพี่น้องต้องเข้าใจเนาะเอาไว้ช่วยคนป่วยนะ แล้วก็กาแฟพี่น้อง ที่ถามกันมา ลดพุงลด พุงกะทินั่นแหละต้นแขนต้นขานั่นแหละอันเนี้ยดีมากเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดอะไรผลข้างเคียงมันไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่าอะไรพี่น้อง กาแฟเนี่ยนิดเดียว แต่มีผลไม้อะสามสิบเอ็ดชนิดน่ะ มันมีกับผลไม้ที่ลดความอ้วนคือผลไม้ที่เป็นยาระบายด้วย ทำให้แบบตัดพวกไขมันส่วนเกินออกดึงสิ่งที่ไม่ดีออกแล้วทุกคนนะพี่น้องบางท่านไม่รู้หรอกกินอาหารมันๆเข้าไปเนี่ยมันไปเกาะลำไส้อยู่ในลำไส้เยอะแยะไปหมดบางทีอะลำไส้อะเหลือรูนิดเดียวบางคนท้องผูกเพราะอะไรไขมันมันเกาะเยอะอาหารเวลาจะขับถ่ายขับถ่ายไม่ไปอะไขมัน ไขมันอ่าเขาเรียกไขมันมันไม่ใช่เปลวนะมันกลายเป็นก้อนแข็งอะเกาะอะไม่ละลายอะเนี่ยพี่น้องตัวนี้อะสำคัญเพราะฉะนั้นน่ะ ล้างลำไส้สักทีเนาะไล่สิ่งไม่ดีสักทีเอาออกไปบางคน ขอโทษเถอะบางคนบอกถ่าย เอ่อมีกลิ่นเพราะว่าข้างค้าง ไม่หมดเนาะ อ่ะพี่น้องบางท่านอยากลดต้นแขนต้นขาพุงส่วนมากจะพุงนะเมื่อก่อนนี้อาจารย์เอวใหญ่มาก เอวใหญ่เพราะว่าอะไรท้องเนี่ยมันลดยากที่สุด อ่ะบางทีลดส่วนอื่นไป พุงยังอยู่เพราะว่าอาหารอะไรต่ออะไรในลำไส้เรานี่แหละมันสำคัญที่สุด อ่ะอยากได้ก็ทักกันเข้ามาเนาะทักกันเข้ามาทดลองเปิดใจลองดู ไม่ต้องกลัวไม่ไม่ไม่อ่าไม่มีผลต่ออะไรเพราะว่าเป็นผลไม้เนาะแล้วก็ไม่มีผลจากเบาหวานด้วยน้ำตาล มันทำจากหญ้าหวานนะ อ่าไม่มีผลต่อน้ำตาลเนี่ยพี่น้อง กาแฟเนาะ น้ำหอมก็อย่างที่บอก กลิ่นหอมทนนานเย้ายวน <laughs> ถ้ารู้อย่างนี้ ซื้อมาใช้ตั้งนานละก็จะพูดกันอย่างนี้ขนาดอาจารย์เนี่ยมีอายุแล้วนะแต่ใช้รู้สึกเรามั่นใจ จะเหงื่อออกจะนู่นจะนี่รู้สึกว่ามันดับกลิ่นมันมันจะมีกลิ่นอันเนี้ยเย้ายวนกลิ่นนำหน้าจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนาะ รู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นผู้ดีมากอืมหอมชื่นใจไม่ใช่ทำเป็นกลิ่นเปลือกส้มกลิ่นกระบูนกลิ่นอะไร อันนั้นไทยๆกลิ่นไทยๆบางคนเขาแพ้นะบางคนเขาแพ้พวกนี้เขาสกัดจากดอกไม้อะไรต่อมีอะไรที่มันแบบสกัดแล้วให้มันกลิ่นได้กลิ่นอ่ะคือกลิ่น รู้สึกว่ามันจะมี ร่างกายเราจะรับเทสโทสเตอโรนอะไรพวกเนี้ยที่มันจะปล่อยกลิ่นความสุขอะออกมาประมาณนั้นนะ คือคือได้ได้กลิ่นแล้วรู้สึกว่ามันอารมณ์สดชื่นอ่ะบอกอย่างนี้ได้เลยอาจารย์อาจารย์อ่าอ่าเนี่ยฉีดไปอ่ะวันหนึ่งอ่ะ ฉีดตอนเช้า เย็นกลับมาก็ยังมีกลิ่นอยู่เดินผ่านไปไหนคนจะถามคนก็จะ รู้สึกเขาจะหายใจเต็มปอดแล้วเขาก็จะมองมองเออว่าอืมผู้หญิงคนนี้แก่แล้วก็ยังก็ยังมี กลิ่นกายที่แปลกๆที่หอมเออมันสดชื่นอ่ะอ่าบางทีถ้าคนสนิทกันเฮ้ย ใส่อะไรเนี่ยทำไมเออกินเออกินชอบมากกินอะไรอ่ะเขาก็จะถามจะคุยกันเลยอ่ะแล้วก็จะถามเนี่ยเอาไปใช้กันเยอะมากเนี่ยกิน รับประกันหอมจริงนะไม่โกหก ไม่โม้ อันไหนดีว่าดีอันไหนไม่ดีว่าไม่ดีเนาะแล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยพี่น้องก็ถามหลายเรื่องแล้วก็ของกี่วันอ่ะพี่น้องอย่าใจร้อนนะบางครั้ง มันก็เร็วมากอย่างผิดคาดนะแต่บางครั้งก็แป๊บเดียวไปละ อ่าแป๊บเดียวถึงละบางครั้งก็ช้ามันเป็นที่ขนส่งนี่แหละ เนาะเราก็จะว่าเขาไม่ได้บางทีเราคิดว่าสองวันค่ะรับประกันสองวันถึงบางทีสามสี่วันก็มีรอหน่อยไม่หายไปไหนไม่ตกไม่หล่นแต่ว่า ช้าหน่อยเนาะ อะไรก็แล้วแต่นะคะใครอยากได้อะไรใครอยากได้วิตามินนะวิตามินซีบางท่านน่ะคุยคุยกันน่ะไม่รู้ ว่าทานเพื่ออะไรวิตามินวิตามินซีเนี่ยมันแก้อนุมูลอิสระ โรคแปลกๆปลอมๆเข้ามาพวก กรดทั้งหลายอ่ะอืม พวกอ่ากรดด่างอ่าเราเรามันก็จะเป็นกรดไปไปอ่า อ่าพวกกรดทั้งหลายแล้วมันอีกอันนึงก็เป็นด่างอีกอันนึงเป็นกรดใช่ไหมมันก็จะไปล้างกัน มันก็จะเข้าสู่ร่างกายเราไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะอันเนี้ยมันอ่ามันเพิ่มคอลลาเจนแล้วก็ ชะลอวัยชราว่ากันเถอะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าอาจารย์นำเสนอเนี่ยอ่าเป็นยี่ห้อนี้ดีที่สุดแต่ว่าพี่น้องไม่เชื่อหรือจะไปฟังลูกหลานให้ใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่แต่ว่าวิตามินซีควรทานนะถ้าเราวัยวัยสวอย่างเรานะแล้วก็วิตามินดีเหมือนกันเราทานเราทานผลไม้กี่เข่งอ่ะเราก็ผักกี่เข่งเราก็จะไม่ได้เท่าเม็ดหนึ่งนะอ่า แล้วก็วิตามิน บี วิตามิน บี เนี่ยแนะนำว่าให้พี่น้องหาทานเอง อ่าดิฉันอันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะกลิ่นมันจะรุนแรงนิดหน่อยบางท่านบางท่านเพราะว่าคุณภาพมันเต็มร้อยบางคนก็อ่า อ่าบางบางบางคนสภาวะอาจจะทานไม่ได้แต่ว่า สนับสนุนให้ทานวิตามินซีกับวิตามิน บี ประจำนะประจำเพราะว่าเราอ่ะร่างกายเราอ่ะเสื่อมถอยว่าบางคนเนี่ยมีลูกผ่านการมีลูกมาแล้วก็อายุมากขึ้นน่ะโพรงกระดูกมันก็จะ มันก็จะห่างแล้วก็มันจะผุมันจะ กรอบได้ง่ายฟันคนเรานี่ก็คือกระดูกนะอ่าถ้าเราไม่ทานแคลเซียมมั่งเนี่ยฟันก็จะผุเร็วหลายๆอย่างพี่น้องเนาะอ่ะต้องการอะไรก็โทรมาเบอร์นี้นะพี่น้องโทรมาเบอร์นี้ก็คือศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งสามสองสี่สอง เออแป๊บเดียวเก้านาทีแล้วเหรอ คุยแป๊บเดียวเองพี่น้อง เดี๋ยวมันจะตัดแล้วนะถ้าเกิดคุยคุยแล้วมันตัดไปนั่นก็คือเอ่อโทรศัพท์ตัดนะไม่มีอะไรก็คุยกันไปก็ไม่มีอะไรแล้วหวยก็เหมือนเดิมนะถ้าใครอยากนัดเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดหวยให้ดูด้วย อ่ะสองเบอร์นี่แหละมีอะไรก็โทรมาใครอยากเข้า วี ไอ พี อาจารย์มั่นใจมากนะรอบนี้ เข้ามาเข้ามาได้แล้วอยากรวยอย่ารีรออย่ารอเอ่อรอให้เขารวยกันเข้ามางวดนี้มั่นใจแล้วก็ได้กันทุกคนแล้ว วี ไอ พี อ่ะ แล้วก็มีบางท่านบอกอาจารย์ฟันหนึ่งตัวให้หน่อยฟันหนึ่งตัวไม่ได้ ใครจะทำได้ขนาดนั้นเราจับไปจับขึ้นไปจับบนข้างบนเขาได้ที่ไหนอะขนาดเขาสมัยก่อนที่เขาบอกว่าล็อกล็อกล็อกเขายังล็อกกี่ตัวหมุนกันอะอาจารย์จะทำขนาดนั้นไม่ได้ เอ่อเราไม่ได้ว่าเขาหวยเขาล็อกได้หรอกแต่เราไม่ใช่จะไปล็อกได้ เอ่อเขาก็จับกันขนาดเขาจับกันอย่างนั้นยังไม่ได้แล้วเราเป็นใครยังไม่ได้วิเศษขนาดนั้นแต่เราคำนวณแล้วคำนวณแล้วมันมันเข้าอ่ะเอออันนี้ต้องมั่นใจเรามั่นใจของเราไงเนาะอ่ะอาจารย์คุยไปอาจารย์ก็จะวางไว้ให้เนาะอันนี้ก็สูตรล่าง อ่ะมันเข้าตลอดแหละ อ่ะบนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สูงไปไหม ขยับลงมาหน่อยอ่ะ สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ หลักร้อยอย่างที่บอกซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมเอาพวกนี้เป็นหลักร้อยไว้นะคะ สองตัวล่าง หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า สองตัวบนหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ วิ่ง หกกับเจ็ด มาสองตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่แน่ๆมาตัวหนึ่งละตัวไหนไม่รู้ บอกได้แค่นี้เหมือนกันล่างก็เหมือนกัน ล่างก็ชอบหาซื้อลอตเตอรี่ศูนย์สามกันไว้บ้างก็ได้ อาจจะมาสองตัวก็ได้นะไม่แน่อืม อะไรก็เป็นไปได้ตรงนี้พี่น้องก็แคปเอานะ นี่แหละวันนี้ก็มาคุยกันแล้วก็มาเพื่อความมั่นใจแล้วก็หลายๆอย่างที่พี่น้องถามเนาะ อยากได้เป็นน้ำหอมเป็นกาแฟเป็นอะไรก็แล้วแต่ทักเข้ามาค่ะตอนนี้เนาะเอาช่วงนี้อาจารย์ก็ยังว่างอยู่นะใครจะทักเข้ามาก็มีโชคมีลาภก็จะได้คุยกัน เนาะ อ่าสูตรคัดเล่น บางท่านเก่งมากนะนั่งทำเองได้ด้วยแหละ เขาเรียกว่าสมองไบรท์มากพัฒนาไปได้เนาะเก่ง บางท่านก็สวอายุไม่น้อยนะแต่ว่าสมองดีมาก คนเราไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะดูแลตัวเองดีๆนะคะ อ่ะวันนี้ก็มาคุยกันแค่นี้แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่สนับสนุนที่ช่วยซื้อหลายๆอย่างช่วยทำบุญกันเนาะอาจารย์ก็ขอบพระคุณเนาะจะอยู่ได้ก็เพราะพี่น้องสนับสนุนนี่แหละถ้าลำพังอาจารย์คนเดียวก็คงจะ สู้ไม่ไหวเนาะอันนี้ก็มีพี่น้องมาคอยเป็นกำลังใจช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุน หลายๆอย่างเนาะอย่าว่ากันเลยเพราะว่า คนเราถ้ามาแล้วมันมันไม่ได้อะไรที่จะไปช่วยใครเลยก็ไม่รู้จะอยู่ได้ยังไง ตรงนี้เนาะอาจารย์ก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็หาสิ่งดีๆมาให้พี่น้องเนาะ แล้วก็พี่น้องถามพวกเกี่ยวกับครีมเกี่ยวกับอะไรก็ถ้าหากว่าหลานสาวที่เขาเป็นตัวแทนตรงนี้อยู่เขาก้าวหน้าเขาเอาอะไรมาดีที่สุดอาจารย์ก็จะมานำเสนอให้เนาะหลายๆอย่างที่ที่มันดีอ่ะ ที่เรียกว่าดีถึงจะเอามาไม่ดีจะไม่นำมา อันเนี้ย ถ้าไม่ดีนะเอามาไม่ได้นะครั้งเดียวโดนนะเอาคือเขาเขานั่นตายไอ้อย่างกาแฟเนี่ยเห็นไหมพอขาดสองตัวผสมไปอาจารย์ตัดเลยเดี๋ยวไม่ดีอันดีแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงเอามาให้พี่น้องเนาะเอาละวันนี้ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอเนาะเพราะแกแค่หายคิดถึงแล้วเดี๋ยวพี่น้องอยากได้อะไรอยากได้สูตรโต๊ดอยากได้ อ่ากำลังวันหรือว่าเป็นชุดคัดเล่นหรือว่าจะเป็นปีเสียหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเป็นสร้อยเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือสร้อยอะไรก็แล้วแต่พี่น้องอยากได้อะไรปลุกเสกแล้วใส่แล้วเสริมดวงใส่แล้วดีโชคลาภพี่น้องทักเข้ามาได้เนาะใครอยากเข้า วี ไอ พี โทรเข้ามาเนาะโทรเข้ามาคุยกันถึงจะรู้เรื่องแล้วก็อ่าอ่าบ่นตัดตัดพ้อกันว่าทำไมโทรมาไม่มีคนรับลองใหม่ค่ะแล้วทิ้งเบอร์ไว้เนี่ยดีที่สุดนะถ้าใครอยากจะให้อาจารย์ ได้คุยจริงๆก็ทิ้งเบอร์ไว้ในคอมเมนต์นั่นแหละเดี๋ยวอาจารย์ก็โทรกลับนะโอเคเนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโชคดีทุกท่านถ้าเผอิญวันไหนยังไม่ได้เข้ามาก็ คอยฟังข่าวโชคดีกัน ขอให้ร่ำรวยปังๆขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันรางวัลใหญ่ๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ